โรงเรียน Sarasas Witaed Surat Thani เปิดระดับการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล ไปจนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ภายใต้อัตลักษณ์ที่ว่า สื่อสารสองภาษา พัฒนาเยาวชน ในสังคมปัจจุบัน การเรียนรู้ภาษาอังกฤษมีความสำคัญ และมีความจำเป็นอย่างยิ่งในชีวิตประจำวัน จากการศึกษาสภาพปัญหาการจัดการเรียนการสอนภาษาอังกฤษ ของนักเรียนระดับชั้นอนุบาล 3 จนถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ปรากฏว่า ผู้เรียนไม่สามารถระบุเสียงของตัวอักษรภาษาอังกฤษ และออกเสียงคำศัพท์ภาษาอังกฤษตามหลักโฟนิกส์ได้ จากปัญหาดังกล่าว จึงพยายามหาแนวทางในการจัดการแก้ไขปัญหา และได้ศึกษาเทคนิควิธีการสอนต่างๆ เพื่อนำมาประยุกต์ใช้ให้สอดคล้องกับบริบทของผู้เรียน ภายใต้อัตลักษณ์ที่ว่า สื่อสารสองภาษา พัฒนาเยาวชน ปลูกฝังให้นักเรียนมีความรู้ความสามารถ และทักษะในการใช้ภาษาอังกฤษในการสื่อสารเป็นอย่างดี จึงนำรูปแบบการจัดการเรียนรู้แบบโฟนิกส์มาใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนภายในชั้นเรียน เพื่อที่จะได้พัฒนาการออกเสียงภาษาอังกฤษของผู้เรียน รวมไปถึงพัฒนาความรู้และการสะกดคำศัพท์อย่างถูกต้อง โรงเรียน Sarasas Witaed Surat Thani จึงได้มีการวางแผน สร้างนวัตกรรมที่เป็นเลิศ ในการส่งเสริมการใช้ภาษาอังกฤษ ให้ถูกต้องตามหลักการออกเสียง จึงได้นำกระบวนการ PDCA เข้ามาเป็นกระบวนการในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ส่วนของกระบวนการ PDCA ขั้นแพลน การวางแผน จากปัญหาที่พบเจอ จากการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน สู่การศึกษาด้านปัจจัยกายภาพ ของนักเรียนระดับชั้นอนุบาล 3 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 สู่การสำรวจสภาพข้อมูลพื้นฐาน วิเคราะห์ผู้เรียนรายบุคคล เพื่อการจัดการเรียนรู้ให้เต็มตามศักยภาพ จากการศึกษาข้อมูลของนักเรียนระดับชั้นอนุบาล 3 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 นักเรียนมีความสุข ร่าเริงแจ่มใส แต่มีสมาธิในการจดจ่อเนื้อหาค่อนข้างสั้น ดังนั้นจึงได้นำปัจจัยเหล่านี้มาวิเคราะห์ ออกแบบ และจัดกิจกรรม เพื่อให้เข้าถึงพัฒนาการของผู้เรียนตามวัยอย่างแท้จริง ในขั้นดู คือขั้นการปฏิบัติ เริ่มออกแบบกิจกรรม และดึงเนื้อหาหลักการการออกเสียงตามหลักโฟนิกส์ และสื่อการจัดการเรียนการสอนให้ดูน่าสนุกและน่าเรียนยิ่งขึ้น ในขั้นเช็ค คือการตรวจสอบว่านักเรียนสามารถออกเสียงได้ถูกต้องตามหลักโฟนิกส์หรือไม่ ในส่วนของความถี่ของการฝึกปฏิบัตินั้น มีการจัดกิจกรรมในช่วงก่อนนำเข้าสู่บทเรียนในชั้นเรียน และในช่วง Reading Times
B B C K C D.
Good. Next.
D F D
Next.
L F L
Next.
M M.
Good.
ในขั้น Act ขั้นประเมินผลและปรับปรุงพัฒนา นำผลสัมฤทธิ์ที่ได้ก่อนใช้นวัตกรรม และหลังใช้นวัตกรรม การวิเคราะห์สัดส่วนของนักเรียนทั้งหมด หากมีนักเรียนไม่ผ่านเกณฑ์จำนวนมาก หรือมีสัดส่วนคะแนนน้อย จะกลับไปทบทวนในส่วนของการสอนว่า สื่อที่ใช้ไม่ทันสมัย หรือเนื้อหาที่เรียนไม่เพียงพอ เพื่อแก้ไขและพัฒนาต่อไป